นิทานหนึ่งนาที เรื่องคาถาปราบสุนัข เย็นวันนั้น ดิฉันนั่งอยู่ที่ปลายเท้าคุณยาย และเริ่มอ่านพระคัมภีร์ แน่นอนไม่พ้นบทที่ดิฉันชอบมากที่สุด คือปฐมกาลบทที่หนึ่ง ทั้งนี้อาจเป็นเพราะดิฉันไม่ค่อยเข้าใจเรื่องอื่นๆ ดิฉันรู้สึกว่าเรื่องราวนั้นยากเกินไปสำหรับดิฉัน คุณยายเคยบอกดิฉันว่า หลานรัก พระคัมภีร์เป็นเรื่องราวที่ถ่ายทอดเล่าสู่กันฟัง เพื่อให้มนุษย์รู้ถึงความรัก ความเมตตา และคำสั่งสอนของพระองค์ แม้นหลานจะไม่เข้าใจ แต่เมื่อถึงเวลา เรื่องราวเหล่านั้นที่หลานเคยอ่าน หลานจะระลึกรู้และเข้าใจได้เอง แต่ละเรื่อง แต่ละตอน แต่ละคำพูด ที่หลานระลึกได้ในขณะนั้นๆ จะเป็นเสมือนแสงสว่างเมื่อยามที่หลานตกอยู่ในความมืด ดิฉันบอกคุณยายว่า หนูชอบบทปฐมกาลตอนพระเป็นเจ้าสร้างโลกมากที่สุดค่ะ เพราะทุกครั้งที่หนูอ่าน หนูจะรู้สึกภูมิใจมาก ที่รู้ถึงต้นกำเนิดของหนู และต้นกำเนิดของสรรพสิ่งทั้งหลายที่อยู่บนโลกนี้ เหมือนเป็นการเตือนหนูให้ตระหนักรู้อยู่เสมอว่า หนูเป็นผลงานแห่งฝีพระหัตถ์ของพระองค์ หนูจะต้องดำเนินชีวิตเพื่อพระองค์ พร้อมกับพระองค์ และวันหนึ่ง หนูต้องกลับไปหาพระองค์ ถ้าหนูดำเนินชีวิตเป็นลูกที่ดีของพระองค์ ทุกคนก็จะสรรเสริญพระองค์ หนูรู้สึกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรักหนูมากที่สุดเลยค่ะ พระองค์ทรงรักมนุษย์ทุกคน และสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งเหล่านั้นเพื่อให้หนูมีความสุข คุณยายลูบศีรษะดิฉันเบาๆ เหมือนจะบอกให้ดิฉันรู้ว่า ดิฉันเข้าใจถูกต้องแล้ว ดิฉันก้มลงอ่านพระคัมภีร์ต่อไป เมื่ออ่านถึงตอนที่ว่า พระองค์ทรงนำสัตว์ทั้งหลายมาให้ชายนั้น เพื่อดูว่าเขาจะตั้งชื่อมันว่าอะไร แวบนั่นเองที่ดิฉันนึกขึ้นได้ ดิฉันมีคำถามอยู่ข้อหนึ่ง ที่ดิฉันสงสัยมานานแล้ว ดิฉันเงยหน้าขึ้นมองคุณยาย และพบว่า คุณยายกำลังมองดิฉันด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น เหมือนหนึ่งคุณยายจะรู้แล้วว่า ดิฉันจะถามอะไร ดิฉันรีบถามคุณยายก่อนที่รอยยิ้มของคุณยายจะทำให้ดิฉันรู้สึกว่า คำถามนั้นไม่สำคัญสำหรับดิฉันอีกแล้ว เพราะบ่อยครั้ง รอยยิ้มของคุณยายมักจะทำให้คำถามต่างๆในหัวใจของดิฉันมาลายหายไป คงเหลือไว้แต่ความไว้ใจเท่านั้น ดิฉันถามคุณยายว่า คุณยายคะ ในเมื่อพระเป็นเจ้าทรงสร้างให้มนุษย์เป็นนายเหนือสัตว์ทั้งหลาย แล้วทำไมสุนัขจึงชอบเห่า และทำให้มนุษย์กลัวล่ะคะ และบ่อยครั้งมันยังทำร้ายมนุษย์อีกด้วยนะคะ คุณยายลูบศีรษะดิฉันด้วยความอ่อนโยน และบอกดิฉันว่า เมื่อแรกนั้น มนุษย์และสัตว์อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข แต่เมื่อมนุษย์ต้องออกหากินเอง และเริ่มทำร้ายสิ่งมีชีวิตเพื่อนำมาเป็นอาหาร กระแสแห่งความหวาดกลัว จึงถูกส่งต่อจากตัวหนึ่งไปสู่อีกตัวหนึ่ง จากสัตว์ชนิดหนึ่งไปสู่สัตว์อีกชนิดหนึ่ง และเมื่อความกลัวว่าจะถูกฆ่า จึงทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านั้น ต้องหาทางที่จะป้องกันตนเองด้วยวิธีต่างๆ ดิฉันรู้สึกเศร้าใจมาก ซบหน้าลงบนตักของคุณยาย คุณยายลูบศีรษะของดิฉันเบาๆ ทำให้ดิฉันสัมผัสได้ถึงความรักและความอ่อนโยนของคุณยายและองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ทรงมีต่อดิฉันและเพื่อนมนุษย์ ดิฉันถามคุณยายว่า คุณยายคะ แล้วหนูควรจะทำอย่างไรคะ เพราะทุกวันหนูต้องพบกับสุนัขข้างทางเสมอๆ มันเห่าหนูทุกครั้งที่เดินผ่าน และหนูก็กลัวมันมากค่ะ โดยเฉพาะถ้าหนูต้องเดินไปคนเดียว คุณยายยิ้มและบอกดิฉันว่า หลานก็อวยพรให้เขาสิจ๊ะ ดิฉันมองหน้าคุณยายด้วยความสงสัย คุณยายพูดต่อไปว่า หลานอวยพรให้เขา ด้วยการบอกเขาว่า อยู่เย็นเป็นสุขนะ เราต่างเป็นสิ่งสร้างขององค์พระผู้เป็นเจ้า บอกให้เขารู้ว่า หลานกลัวพวกเขา หลานไม่ได้มาเพื่อทำร้ายเขา ขอเดินผ่านไปเท่านั้นเอง แล้วหลานก็อวยพรเขาให้เขาอยู่เย็นเป็นสุข ดิฉันได้แต่ยิ้มกับข้อเสนอแนะของคุณยาย แต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไร เหมือนหลายๆครั้งที่คุณยายสอนดิฉัน แต่ดิฉันก็ไม่ได้สนใจที่จะนำไปปฏิบัติ ดิฉันหันกลับมาอ่านพระคัมภีร์ต่อ สักครู่ คุณยายขอให้ดิฉันนำผลไม้ไปให้คุณป้าข้างบ้าน ดิฉันรีบลุกขึ้นไปทันที เมื่อเดินพ้นบริเวณบ้าน ดิฉันก็ได้ยินเสียงสุนัขเห่า และแล้วนั่นไง มันมาแล้ว ตัวที่หนึ่ง จากนั้นดิฉันก็ได้ยินเสียงสุนัขเห่าขานรับกันเป็นทอดๆ แล้วดิฉันก็ถูกล้อมรอบด้วยสุนัขหลายตัว แม้นพวกมันจะทิ้งระยะห่างจากดิฉันพอสมควร แต่มันก็ทำให้ดิฉันกลัวพวกมันจับจิตจับใจทีเดียว ดิฉันมองหาคนที่พอจะช่วยดิฉันได้ แต่ไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลย เจ้าของสุนัขหายไปไหนกันหมด ทุกครั้งที่เขาได้ยินเสียงสุนัขเห่า เขาจะออกมาและไล่มันไป แต่คราวนี้ดิฉันถูกปล่อยให้ต้องเผชิญกับสิ่งมีชีวิตที่ดิฉันกลัวมากๆ ถ้ามันเข้ามารุมทำร้ายดิฉันล่ะ ดิฉันจะทำอย่างไร ภาพของสุนัขที่ลุมกัดคน ยิ่งทำให้ดิฉันหวาดกลัวมากขึ้น ทันใดนั้น ดิฉันก็นึกขึ้นได้ถึงสิ่งที่คุณยายบอกดิฉัน อวยพรเขาสิ ดิฉันหลับตาเพื่อสยบความกลัวของตนเอง โดยไม่ลืมที่จะหรี่ตาข้างหนึ่งให้เปิดไว้ จะได้มองเห็นมันได้ถ้ามันวิ่งเข้ามา และดิฉันก็เริ่มร่ายคาถาทันที อยู่เย็นเป็นสุขนะ ฉันมาดีนะ ฉันกลัวพวกเจ้านะ อย่าทำร้ายฉันนะ อยู่เย็นเป็นสุขนะ อยู่เย็นเป็นสุขนะ ทันใดนั้น เสียงเห่าของสุนัขก็หยุดลง ดิฉันลืมตาขึ้นทันที สิ่งที่ดิฉันเห็นก็คือ บรรดาน้องหมา ตอนนี้ดิฉันขออนุญาตเรียกน้องหมานะคะ เพราะเริ่มรู้สึกจะเป็นญาติกันได้แล้ว น้องหมาเหล่านั้นต่างยืนนิ่ง หันไปหันมา เหมือนกำลังตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรดี ใจของดิฉันฟื้นขึ้นมาทันที ดิฉันเริ่มมีความมั่นใจ และเริ่มพูดกับน้องหมาด้วยความรู้สึกที่อ่อนโยนขึ้นว่า ไปเถอะนะน้องหมาไปอยู่ในที่ที่ของพวกเจ้านะ อยู่เย็นเป็นสุขนะ อนุญาตให้ฉันผ่านไปนะ ฉันมาดีนะ อยู่เย็นเป็นสุขนะจ๊ะ ทีละตัวทีละตัว เริ่มจากตัวแรกที่เห่าดิฉันก่อน มันค่อยๆหันหลังกลับไปยังที่ที่ของมัน ล้มตัวลงนอนและไม่สนใจดิฉันอีกต่อไป ดิฉันรู้สึกโล่งใจและหายใจได้เต็มปอดอีกครั้ง แม้ใจหนึ่งก็ยังรู้สึกกลัว ดิฉันเดินต่อไปพยายามให้เป็นธรรมดาที่สุด ด้วยกลัวว่าถ้าเดินเร็วหรือส่งเสียงดัง อาจจะทำให้น้องหมาลุกขึ้นและวิ่งไล่ดิฉัน แม้ใจของดิฉันอยากจะวิ่งไปให้พ้นจากที่ตรงนั้นให้เร็วที่สุด ขากลับ ดิฉันก็เจอเหตุการณ์เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่คราวนี้ดิฉันเริ่มมั่นใจในคาถาปราบน้องหมาของคุณยายแล้ว และดิฉันก็เริ่มใช้คาถานั้นทันที ดิฉันกลับมาหาคุณยายด้วยความรู้สึกดีใจ และเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้คุณยายฟังอย่างตื่นเต้นและละเอียดยิบ ไม่ตกหล่นแม้แต่คำเดียว คุณยายลูบศีรษะดิฉันและกอดดิฉันไว้ด้วยความรัก คุณยายคงดีใจที่หลานรักของท่านกลับมาอย่างปลอดภัย คุณยายได้ชวนดิฉันให้ขึ้นไปสวดสายประคำเพื่อขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับความอ่อนแอของดิฉัน คุณยายบอกดิฉันว่า เพราะความกลัวของหลานทำให้หลานมีโอกาสที่จะอวยพรสิ่งมีชีวิต และสิ่งสร้างขององค์พระผู้เป็นเจ้า ให้อยู่ร่วมกันด้วยสันติสุข ดิฉันบอกคุณยายว่า คุณยายคะ ตอนนี้ไปหนูจะอวยพรให้สุนัขทุกตัวบนโลกนี้ค่ะ เพื่อมนุษย์จะไม่ต้องกลัวสุนัขอีกต่อไป คุณยายยิ้มและจับมือดิฉันไว้แน่น พร้อมกับพูดว่า ความปรารถนาดีของหลานเป็นเสมือนคลื่น ที่จะค่อยๆแผ่เป็นวงเล็กๆออกจากตัวหลาน และค่อยๆกว้างขึ้นกว้างขึ้นไปสู่สรรพสิ่งทั้งหลาย เหมือนเวลาที่หลานโยนก้อนหินลงในน้ำ มันจะค่อยๆแผ่ออกเป็นวงกว้าง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและความสม่ำเสมอ ถ้าหลานตั้งใจสวด สวดสม่ำเสมอ คลื่นนั้นก็จะแผ่ขยายออกไปเป็นวงเป็นวง ส่งผลให้กลายเป็นวงกว้างขึ้นกว้างขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นความเมตตาครอบคลุมโลกนี้ทั้งโลก ดิฉันรู้สึกตื่นเต้นมาก รีบบอกคุณยายว่า คุณยายขา ตอนนี้หนูรู้แล้วว่า เวลาหนูนอนหลับ คนอีกซีกโลกหนึ่งก็กำลังสวดให้หนู และเวลาที่คนอื่นนอนหลับ หนูก็จะสวดให้พวกเขาค่ะ โลกนี้จะได้ไม่สิ้นเสียงสวดภาวนา โลกนี้จะเต็มไปด้วยคลื่นแห่งความเมตตาใช่ไหมคะ คุณยายยิ้มและลูบศีรษะดิฉันด้วยความเอ็นดู คืนนั้นดิฉันตั้งใจสวดสายประคำพร้อมกับคุณยายอย่างเต็มที่ คำภาวนาของดิฉันจะแผ่ไปไกลจนถึงสุดปลายแผ่นดินจริงๆ เพราะดิฉันไม่ได้สวดคนเดียว แต่สวดพร้อมกับทุกๆคนที่กำลังฟังนิทานเรื่องนี้ และคนอีกเป็นจำนวนมากที่ยังไม่ได้ฟัง ช่างเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่จริงๆสำหรับดิฉันและพวกเราทุกคน หลานตัวเล็กๆของคุณยาย ขอบคุณค่ะ